จริงๆ ก่อนที่จะมาเริ่มทำตัวโปรเจกต์JAOTHUIครับผมก็เป็นคนที่ทำโปรเจกต์บน Bitkub Chain มาก่อนใช่ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ ใช้เรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยี Blockchain ล้วนๆเลยใช่ครับแล้วก็ทีนี้พอผมเนี่ย ได้มารู้จักกับควาย นะครับก็ได้เห็นถึงอัตลักษณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยความสวยงามนะครับซึ่งของพวกนี้ครับเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆเลย นะครับซึ่งผมเองก็เห็นว่าผมเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในด้านเทคโนโลยี Blockchain ก็เลยคิดว่าเราน่าจะสามารถใช้เรื่องของเทคโนโลยี Blockchain เนี่ยมาเพิ่มนะครับยกระดับการอนุรักษ์ ยกระดับในเรื่องของมูลค่าของควายไทยนะครับทำให้ควายไทยเนี่ยไปควายโลกให้ได้ นะครับซึ่ง การที่ผมเนี่ย จะมาทำทัวร์ธุรกิจตัวJAOTHUIนะครับเราก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมี ข้อบกพร่องอยู่ในเรื่องของใบพันประวัตินะครับที่ยังไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็ยังมีความไม่โปร่งใสอยู่นะครับซึ่งเทคโนโลยี Blockchain เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เน้นเรื่องการโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับผมก็เลยนำเรื่องของเทคโนโลยี Blockchain เนี่ยมาใช้กับน้องควายนะครับโดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะใช้ในเรื่องของการนำมาเป็น NFT นะครับในเรื่องของการบอกพันประวัติก่อนนะครับซึ่งการที่จะบอกว่าพ่อเป็นใครแม่เป็นใครเนี่ย ระบบของJAOTHUIเนี่ยเราจะใช้การ proof นะครับโดยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือ DNA ใช่ครับเราใช้ DNA ในการ proof ว่าพ่อเป็นใครแม่เป็นใครนะครับเพราะว่า ในเรื่องของการที่บอกเหล่าได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของมูลค่าอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าเกษตรกรที่รู้จักกันดีนะครับรวมไปถึงเรื่องของการ ระบบตรวจสอบย้อนกลับด้วยเทคโนโลยี Blockchain นะครับในเรื่องของน้ำเชื้อนะครับเพราะว่าถ้าจากที่เรารู้กันนะครับในวงการควายนะครับก็จะมีเรื่องของน้ำเชื้อที่บางครั้งบางทีอาจจะมีการระบุตัวตนของเจ้าของน้ำเชื้อนั้นที่ผิดพลาดไปนะครับก็อาจจะเกิด เขาเรียกว่าความเข้าใจผิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราใช้เรื่องของเทคโนโลยี Blockchain เข้ามาเนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม ความน่าเชื่อถือนะครับในเรื่องของน้องควาย แล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าในส่วนของควายไทยเพิ่มขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นควายงามนะครับควายเนื้อหรือควายนม ครับผม
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นทั้งในส่วนของภาคธุรกิจการลงทุน แล้วก็ตัวเกษตรกรเอง สิ่งที่เราคิดว่างานที่JAOTHUIจะทำออกมา มันจะให้อะไรกับทั้งสองวงการ
โอเคครับในฝั่งของตัวเกษตรกรเองนะครับสิ่งที่เราให้เขาได้นะครับในเรื่องของคนเลี้ยงควายแล้วกันนะครับเราก็มีระบบการจัดสรรข้อมูลที่ดีนะครับเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือพอความน่าเชื่อถือมีพอเรามีเรื่องของความต้องการในตลาดมาเนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกมีมูลค่านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเกษตรกรเองนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เลี้ยงอยู่เดิมอยู่แล้ว หรือเกษตรกรที่เป็นคนเลี้ยงควายโดยทั่วไปนะครับเราก็มองถึงการแจกจ่ายน้ำเชื้อ แบ่งน้ำเชื้อที่มาจากพ่อพันธุ์ที่มีพันธุกรรมที่ดีนะครับก็เป็นการเพิ่มในส่วนของยอด เพิ่มเขาเรียกเพิ่มรายได้นะครับให้กับเกษตรกรได้ด้วย ใช่ครับก็เขาเรียกเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรนะรวมไปถึงการที่เรานำเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เรียกว่า NFT มาใช้เนี่ยมันสามารถที่จะ tokenize นะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้าถึงในส่วนของแหล่งเงินทุนได้นะครับหรือแม้กระทั่งการที่เกษตรกรเนี่ยที่เข้ามาเรียนรู้การใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีพวกนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้ตัวควายของเกษตรกร หรือว่าคนที่เป็นคนเลี้ยงควายเนี่ยครับเป็นที่รู้จักในวงกว้างเพราะว่าเทคโนโลยี Blockchain มันเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นระดับโลกนะครับซึ่งเราก็สามารถทำให้คนทั้งโลกเนี่ยเข้ามารู้จักแล้วก็สนใจในตัวของควายไทยได้นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่เราต้องบอกได้ว่า ถ้าเขาจะสนใจเราก็ต้องมีข้อมูลให้เขาถูกไหมครับแล้วซึ่งเราก็ต้องเสิร์ฟข้อมูลที่มันถูกต้อง
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวถามนี่ฮะทำไมถึงเลือกอนุรักษ์ควายไทยฮะทำไมเราเลือกควาย
ทำไม Bitkub บิตคอยถึงไม่เลือกจับคู่กับอย่าง
โอเค
สัตว์อื่น
อื่นทำไมต้องเป็นควาย
โอเค สาเหตุที่เราเลือกจับคู่กับควายเนี่ยครับก็อย่างที่เราบอกกันไปบนเวทีเลยครับว่าสาเหตุที่เลือกควายเนี่ยเพราะว่าควายเนี่ยคืออัตลักษณ์ของคนไทยอยู่แล้วถ้าพูดถึงควาย เราก็นึกถึงคนไทย ใช่ครับ มันเป็นอะไรที่บอกชาวโลกได้ผมว่าดีที่สุดและชัดเจนที่สุดแล้วครับ
แล้ว อันนั้นความคิดส่วนตัวถือว่าควายไทยเราดีกว่าควาย ในระดับสากลระดับโลกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ผมคิดว่าควายไทยเราอะครับก็มีคุณภาพนะครับเทียบชั้นกับควาย ของต่างประเทศ ใช่ครับ
ภาพของคำว่าควายไทยไปควายโลกที่คุณตอง เห็นและตั้งเป้าไว้คืออะไร
โอเคครับภาพของการที่นำควายไทยไปควายโลกเนี่ยคือการที่เราเนี่ยนำข้อมูลของควายไทยเราเนี่ยนะครับ ออกไปให้สู่สายตาของคน ต่างประเทศรวมไปถึงคนที่อยู่อีกวงการหนึ่งนะครับเพราะว่าในวงการ Blockchain เนี่ยมันก็มี เงินทุนนะครับหรือที่เรียกว่าเงินในอากาศอยู่ที่เรียกว่าค่อนข้างเยอะนะครับมีก็คือคนที่อยู่ในวงการ Blockchain เนี่ย ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นนักลงทุนฉะนั้นเขาก็จะหาการลงทุนอยู่แล้วนะครับซึ่งเราใช้ NFT เนี่ย มาเป็นตัวเขาเรียกตัวเชื่อมกับน้องควายจริงๆเพราะอย่างที่เรารู้กันว่า NFT โดยปกติทั่วๆไปมันจะเชื่อมกับอะไร Metaverse หรือเกม นะครับแต่ NFT ของเจ้าทุยเนี่ยเป็น NFT ที่เชื่อมกับโลก physical ใช่ครับแล้วก็เราก็ต้องมาดูว่าไอ้โลก physical ที่เรามาเชื่อมกับ NFT ตัวนี้มันคือน้องควายจริงๆซึ่งน้องควายจริงๆมันก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้อย่างที่เราเห็นข้างใน บางตัวซื้อมาล้านหนึ่ง ทับไป2ปีได้มา2ล้านละ
โอเคแล้ว feedback เนี่ยเกษตรกรจะได้อะไรจากตรงนี้
โอเคครับ
feedback
เหมือนเขายังมองว่าบิตคอยยังไกลกับตัว
มองไม่ออก
โอเค
เขาหรือเปล่า
โอเคอย่างนี้ครับด้วยความที่เราเนี่ยใช้เทคโนโลยี Blockchain ในฝั่งของ NFT เราไม่ได้ไปพูดถึง Bitcoin Ethereum Ripple อะไรพวกนี้เราไม่ได้พูดถึงนะครับหลักๆเลยเราพูดถึงนวัตกรรมในเรื่องของ NFT นะครับซึ่งเราจะเอาข้อมูลของน้องควายเนี่ยครับมาอยู่บน Blockchain นะครับซึ่ง เกษตรกรเนี่ยอย่างที่บอกเลยครับว่า อย่าไปคิดว่ามันห่างไกล นะครับเพราะว่า เราใช้ในเรื่องของ Bitkub Next Bitkub Next เนี่ยก็ใช้แค่เบอร์มือถือก็สามารถที่จะเปิดกระเป๋าดิจิตอลของเราได้แล้ว นะครับซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีข้อมูลของน้องควายของเราอยู่ แล้วข้อมูลต่างๆ ด้วยความมันอยู่บน Blockchain ครับมันก็สามารถตรวจสอบได้ทั้งหมด ว่าควายตัวนี้จริง ๆ แล้วมาจากไหน พ่อแม่เป็นใคร นะครับเกิดวันที่เท่าไหร่เพศอะไรอย่างไรนะครับมันก็เป็นข้อมูลที่ชัดเจนขึ้น ใช่ครับ ก็มองภาพไว้ว่าเกษตรกรที่ มีควายอยู่ คือเรียกง่ายๆ ถ้าผมจะบอกว่าตัวเจ้าทุยเป็นเหมือนแพลตฟอร์มตัวกลางมากกว่า
อืม
คือถามว่า ร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดก็คือ Grab แล้วกัน หรือ Food Panda เขาใหญ่โดยที่ไม่ต้องมีร้านอาหารเหมือนที่คุณท็อปบอก
อืม
Agoda ก็เป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดโดยไม่ต้องมีโรงแรม เจ้าทุยก็อาจจะเป็นเจ้าของควายฟาร์มควายที่ใหญ่ที่สุดโดยไม่ต้องมีควายเป็นของตัวเอง
ตลาด
แต่เราต้องการที่จะผลักดันและส่งเสริมเกษตรกรขึ้นไปจริงๆ เพราะถามว่าตัวเจ้าทุยเองอะเราไม่ได้วิ่งเราไม่ได้มีแบบภารกิจในเรื่องของการที่แบบเฮ้ยเราต้องไปเอาเงินของเกษตรกร
อืม
ใช่เราคือการที่เราเนี่ยวิ่งเข้าหาหน่วยงานต่างๆ ที่เขาทำเกี่ยวกับควายอยู่แล้ว ใช่ครับเพื่อเราเอาข้อมูลมาช่วยเขาในการผลักดันแล้วก็ส่งเสริม ใช่ครับทีนี้มันอยู่ที่พี่น้องเกษตรกรแล้วว่าจะเรียนรู้ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีมากขนาดไหนครับ
ที่เรามีซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเพราะจริงๆเจ้าทุยสเปซตรงเนี้ยครับเป็น hub เป็นที่ที่เราเนี่ยตั้งใจจะเป็นที่ที่ให้เกษตรกร หรือคนที่อยากจะเรียนรู้ครับเข้ามาศึกษาความรู้ได้ที่นี่ เพราะลำพังถ้าผม บอกแค่ตัวเจ้าทุยออกไป ไม่ได้มีพื้นที่ให้เขามาศึกษาเรียนรู้ครับยังไงก็ไปไม่ได้ แต่ผมต้องการที่จะทำพื้นที่ตรงนี้ครับให้เป็น hub Buffalo Hub เลยครับพื้นที่สำหรับคนเลี้ยงควายที่เข้ามาเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม Blockchain รวมไปถึงแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะครับเพื่อให้เขาสามารถที่จะสร้างรายได้ แล้วก็สร้างตัวตน แล้วก็สร้างพื้นที่ในการที่เขาจะโปรโมทควายของเขาได้ด้วย
อืม
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ก็สรุปนะครับว่าตอนนี้ เมื่อเราใช้เทคโนโลยีนะครับ ในการที่จะมา เก็บข้อมูลของควายเราเนี่ย มันก็จะทำให้เกษตรกรนั้น มีช่องทางในการที่จะนำเสนอพันธุกรรม หรือข้อมูลของควายตัวที่ดีของตัวเองเข้าในแพลตฟอร์มตัวนี้ คนก็จะรู้จักทั่วโลก มันทำให้มูลค่าของควายไทย มันเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะตอนนี้ขออย่างเดียว ขอให้เกษตรกรนั้นบันทึกข้อมูลให้ถูกต้อง ตั้งแต่วันเดือนปีเกิดน้ำหนักแรกเกิดอายุพ่อพันธุ์มาจากไหน แล้วก็มีข้อมูลการตรวจ ในเรื่องของ DNA ถ้าเราสามารถทำได้ในอนาคตนะครับ และตรวจโครโมโซม สิ่งเหล่านี้ ควายของเราก็จะมีมูลค่าอย่างตลอด ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเจ้าทุยที่จะมาช่วยนี่ครับ ก็ขอฝากเกษตรกรทุกท่านให้มาเรียนรู้และเราก็จะก้าวไปด้วยกันเพื่อความมั่นคงของอาชีพผู้เลี้ยงควายไทย ควายไทยต้องก้าวไกลสู่สากลอย่างยั่งยืนครับ ขอให้เชื่อมั่นควายไทย เราไปได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ
3 2 โอเค โอเคครับ
ขณะนี้นะครับ ขบวนกองยาว ครับ ที่ได้ ใบไม้ นะครับแล้วก็มีความสะอาดสะอ้านเรียกได้ว่าสมแล้วนะครับที่ อยู่คู่กับสังคมไทย คนไทยเราไม่ทิ้งรากเหง้าแต่ดั้งเดิมแต่การที่จะยกระดับให้ขับเคลื่อนต่อลมหายใจอยู่ได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยกลเม็ดเด็ดพลายและอาศัย การพัฒนาและการร่วมมือไปพร้อมๆกันทั้งผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทั้งทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ทางด้านสื่อดิจิตอลเราต้องร่วมกันครับ เพราะอาศัยเพียงแค่เกษตรกรในการค้าขายหรือนะครับการสร้างรายได้เพียงทางเดียวตลอดจนนะครับการอาศัยเพียงแค่หน่วยงานราชการในการผลักดันอย่างเดียวคงไม่เพียงพอดังนั้นแล้วนะครับ ทุกภาคส่วนที่มาประชุมกันในวันนี้นะครับร่วมกันขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันอย่างนี้จึงจะยั่งยืนและก็ต่อลมหายใจทั้งควายไทยและต่อลมหายใจให้กับเกษตรกร
ค่ะ
ทุกคนครับ น้องๆควายได้เข้าประจำยังคอก